ก็สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูแปลงมันเรานะครับ อันนี้อายุมันเราได้8 เดือนแล้วนะครับ8 เดือนก็คืออันนี้ขุดก่อนนะครับ เพราะมันอยู่ในที่ลุ่มนะครับ กลัวฝนตก มาแล้วมันเน่าครับ ก็เลยต้องขุดก่อนนะครับ อันนี้เราขุดก่อน5 ไร่นะครับ มันก็ยังไม่โตเต็มที่เท่าไหร่นะครับ ก็ยัง8 เดือนกว่าๆนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูหัวมันของเรานะครับ ไหนนอก อันนี้ใช้รถไถขุดนะครับขุดรอไว้ก่อนแล้ว แล้วก็จะมีคนมาดึงนะครับ อันนี้รถไถขุดเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ ดึงขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ ดึงง่ายๆดีกว่า <coughs> นี่ครับหัวมันเรานะครับ อันนี้ครับ อันนี้น้ำหนักต่อไร่นะครับอยู่ที่8 ตันนะครับ ก็ยังรอได้อีกนะครับ พอดี เรากลัวฝนตก ทีๆแล้วก็ทำให้มันของเรามันเน่านะครับก็เลยต้องรีบขุดก่อน ส่วนข้างบนนะครับยังรอได้อยู่นะครับข้างบน อันนี้เนื้อที่16 ไร่นะครับเราขุดไปแล้ว5 ไร่นะครับ น้ำหนักต่อตันก็ น้ำหนักต่อไร่ก็8 ตันนะครับ ก็พอใจระดับหนึ่งนะครับ เพราะอายุมันเรา มันยังไม่เต็มนะครับ แค่8 เดือนอันนี้จะทำมันปีนะครับก็คือในรอบ12 เดือนนะครับ น้ำหนักมันจะเพิ่มขึ้นนะครับตามอายุมัน อันนี้บรรยากาศเช้าๆนะครับ นี่ข้างล่างขุดเรียบร้อยแล้ว ข้างล่างนี่ จะสวยนะครับ แต่พอดีรอไม่ได้ แต่จะพาไปดูต้นมันนะครับต้นมัน เราต้นมันยังไม่โตเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ระดับหน้าอกนะครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นมันแป๊บนึง ครับต้นมันเรามันก็ยังไม่โตเต็มที่นะครับ อันนี้ยังรอได้อีกนะครับ โปมานี่สิโปครับมายืนตรงนี้ดู นี่ครับอันนี้ วิธีสังเกตต้นมันที่อายุเต็มที่นะครับมันคือใบพวกใบข้างล่างนี่ครับมันก็จะแห้ง เราจะร่วงไปเองนะครับ อันนี้ยังไม่ร่วงนะครับใบก็ยัง เขียวๆอยู่เยอะอยู่ ถ้ามันโตเต็มที่ มันก็ใบพวกข้างล่างๆมันจะร่วงนะครับก็เหลือยอดอยู่นิดนึง เหลือยอดประมาณคืบกว่าๆนะครับ อันนั้นคือสังเกตว่าโตเต็มที่แล้ว แต่ตัวนี้มันยังไม่โตเต็มที่นะครับ ก็ยังใบเขียวๆอยู่นะครับ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ